โอเค ครูอัดวิดีโอไปด้วยนะ เพราะฉะนั้น เผื่อเอาไว้สำหรับคนที่เข้ามาไม่ทันนะคะอ่ะ โอ้ห้าคน โอเค เยี่ยมมาก
เน็ต
วันนี้นะคะ ครูจะสอนเรื่อง
เน็ตไม่ดีเลยครับ
อ่ะไม่ได้ยิน
เน็ตไม่ดีครับ
อ๋อ เน็ตไม่ดีไม่มีปัญหา ให้รู้ว่าเข้าแล้ว แค่นี้แหละ ตอนนี้ครูกำลังอัดวิดีโอไปด้วยนะ เอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่าโอเค เดี๋ยวครูจะ วันนี้ครูจะสอนเรื่องคำซ้อนสี่จังหวะ
ผมค้าง
อ่า เห็นไหม เห็นป่ะคำซ้อนสี่จังหวะ เห็นนะคะ
เห็นค่ะ
เห็นค่ะ อ่า โอเค นะคะคำซ้อนสี่จังหวะเนี่ยนะ เอ่อ เป็น เรื่องหนึ่งที่อยู่ในเรื่องลูกผู้ชายตัวเกือบจริงเนาะในวิชาภาษาไทยนะคะ อ่าคำซ้อนสี่จังหวะมีสองชนิด มีแบบ มีฮะวิธีการสังเกตสองชนิดนะคะ ชนิดแรกเป็นคำซ้อนที่ อ่า เป็นคำซ้อนที่ มีคำซ้ำกันสองคำ นี่อย่างนี้นะคำว่า เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยว เอาตัวใหญ่ๆก่อน
เน็ตตัวเอง
เอา
เยี่ยมจริงเลยนะ
อะไรไอเทวัน อ่าอย่างนี้นะคะ
เน็ตไม่ดี หัวร้อนแหละ
คำว่ารุ่นพี่รุ่นน้อง อันเนี้ยคือคำซ้ำสองจังหวะ เดี๋ยวเอาสีอื่นดิ อืม เห็นไหมเนี่ย รุ่นพี่รุ่นน้องจะมีคำว่ารุ่นเนี่ยซ้ำกัน นะ ซ้ำกันสองคำ สี่จังหวะยังไง สี่จังหวะนักเรียนก็ลองนับรุ่นพี่รุ่นน้อง เห็นไหม มันคือสี่พยางค์นั่นแหละ สี่จังหวะนะคะ แล้วอันนี้เป็นลักษณะแรกที่มีคำซ้อนซ้ำกันสองคำ อย่างเช่นคำนี้คำว่า พลอยฟ้าพลอยฝน คำไหนซ้ำกัน
พลอย
อ่าถูกคำว่าพลอยซ้ำกัน
คอย
เห็นไหมคะ เนี่ยแสดงว่าอันนี้คือ คำซ้อนสี่จังหวะ จะรู้ว่าสี่จังหวะ ดูยังไงถึงจะรู้ว่าสี่จังหวะ
พลอยฟ้าพลอยฝน
ไฟฟ้าไฟฝน
มีกี่พยางค์
สี่พยางค์ไฟฟ้ากับพลอยฝน
พยางค์ถึงจะเรียกว่าคำ
สี่
อ่า ถึงจะเรียกว่าคำซ้อนสี่จังหวะนะคะ
พยางค์
อ่าคิดแล้วคิดอีกคำไหนซ้ำกัน
คิด คิด
คิดถูกต้อง
คิด
คิดกับคิดโอเคต่อไปพาเราผ่ากอ พาเราผ่ากอคำไหนซ้ำซ้ำกัน
ผ่า
ผ่าเห็นไหม
ค่ะ
อันเนี้ยนะคะจำไว้เลยคำซ้อนสี่จังหวะแบบคำซ้ำมีคำซ้ำสองคำก็คือในคำนั้นจะต้องมีสี่พยางค์นะอย่างเช่นพาเหล่าผ่ากอนะคะและในสี่พยางค์นั้นมีคำที่ซ้ำกันอยู่สองคำนะอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าคำซ้อนสี่จังหวะแบบมีคำซ้ำ เนาะตรงนี้เข้าใจไหมคะ
เข้าใจครับ
ครับ
อ่าเข้าใจโอเค นะคะอ่าอย่างทุกวันทุกคืนคำที่ซ้ำกันก็คือคำว่าทุกกับทุกเนาะ
หก
กี่โมงกี่ยาม
อี
อ่าคำว่ากี่ซ้ำกันเปลืองเนื้อเปลืองตัวคำที่ซ้ำกันคือคำว่า
เรือง
เปลืองนะคะ
เรือง
แล้วก็ไปไหนมาไหนคำที่ซ้ำกันคือคำว่า โอ้ยโทษ
ไป
ไหน
ไปนะเอ้ยไม่ใช่ไปใครบอกไป
ไหนไหนไหน
ไหนเดี๋ยวลบก่อน
ไหน
คือคำว่า
<laughs>
ไหนกับไหนใช่ไหมคะอ่านะเห็นไหมแสดงว่าตั้งใจฟังครูถึงรู้ว่าครูพูดผิดอ่าโอเคต่อไป ชนิดที่สองชนิดที่สองคือ อ่าชนิดที่สองคือคำที่มีเสียงสัมผัสระหว่าง เดี๋ยวลบออกให้หมดก่อน คำที่มีเสียงสัมผัสระหว่างคำเป็นองค์ประกอบในจังหวะที่สองกับจังหวะที่สาม จังหวะที่สองกับจังหวะที่สามก็คือพยางค์ที่สองและพยางค์ที่สามอ่าเราลองมาดูนะคะ คำนี้กรวดหินดินทราย พยางค์ที่สองคือคำว่า
หิน
หินพยางค์ที่สามคือคำว่า
ดิน
ดินอ่าแล้วสองคำนี้มันมีความ มันมีเสียงสัมผัสกันก็คือคล้องจองกันเพราะว่าสะกดด้วยสระอิและแม่กล สระอิและแม่กลเห็นไหม หออินอหินดออินอดินเนี่ยนะคะแล้วมันมีสี่พยางค์ ก็เลยเป็นคำซ้อนสี่จังหวะ ที่มีคำ สัมผัสกันระหว่างพยางค์ที่สองกับพยางค์ที่สามอ่ะเสือสิงห์กระทิงแรดบ้าง
นังก็ครูเขียน หลาย
เสือสิงห์กระทิงแรด
เขียนอะไรนะหนูไม่ได้
เสือสิงห์กระทิงแรดก็คือคำว่าสิงห์
ดิน
กับคำว่ากระทิง กระทิงเป็นคำหนึ่งนะคะเขาก็เลยนับเป็นคำเดียวนะคะเป็นคำที่สามเนาะ
ครับ จอครูมันดำแล้วครู
คำว่าสิงห์เนี่ยเป็นคำที่สองกระทิงเป็นคำที่สามแล้วมีเสียงสัมผัสกันนะคะ
ครับ
ต่อไปยิงนกตกปลา คำที่สองคือคำว่า คำที่สองคือคำว่า
นก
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 คำที่สามคือคำว่า
ตก
ตก
ตก อ่า ยากไหม ยากไหม
ไม่ยากครับ
ไม่ยาก
ไม่ยากครับ
อ่าคำที่สี่ก็คือเก็บหอมรอมริบก็หอมกับรอมนะคะ ที่มันคล้องจองกันที่มันสัมผัสกัน ช่วยเหลือเจือจุนก็เหลือกับเจือนะ น้ำใสใจจริงคำไหนกับคำไหนไหนบอกสิ
ใสกับใจ
ใสกับใจเก่งมากค่ะ ชั่วนาตาปีคำไหนกับคำไหนลูก
นากับตา
นากับตาและคำสุดท้ายถ้วยชามรามไห คือคำว่า
ชาม
ชามกับราม
ชามราม
อ่าโอเคนะคะ ซึ่งคำซ้อนสี่จังหวะเนี่ยนะคะจำไว้เลยสิ่งสำคัญคือต้องมีกี่พยางค์
สี่
สี่พยางค์นะคะ ไอแบบสองชนิดเนี่ยก็คือชนิดแรกคือยังไงนะชนิดแรกคือยังไงนะ
คำซ้ำสองจังหวะ อะไร
คำซ้ำสองการคำซ้ำการสองคำใช่ไหมส่วนแบบที่สองก็คือคำที่มีสัมผัสระหว่างคำที่สองกับคำที่สามแต่สิ่งสำคัญคือต้องมีสี่จังหวะนะ
ครับ
ไม่
คะ
พยางค์
เออสี่พยางค์นะคะสี่คำสี่พยางค์คราวนี้คำซ้อนสี่จังหวะครูถามเลยเป็นคำที่ใช้ในการเขียนแบบเป็นทางการไหม
ไม่
ไม่นะคะอย่างเช่นสมมุติว่าจะแต่งประโยคว่าอ่าวันนี้ไปยิงนกตกปลาเหมาะไหมกับประโยคที่ว่าวันนี้ฉันไปตกปลาอันไหนเหมาะกว่ากัน
ไม่
หันไปตกปลา
วันนี้อยากไปตกปลา
อ่าวันนี้ฉันไปตกปลานะคะอย่างบอกว่าฉันเป็นคนประหยัดชอบเก็บออม
แอนอะไร
หรือชอบเก็บหอมรอมริบ
ลอมดิ
อันไหนดีกว่า
เก็บออม
เก็บออมคือภาษาทางการเนาะเก็บหอมรอมริบไม่ใช่ภาษาทางการนะคะแต่ให้นักเรียนรู้ไว้ว่าถ้าถ้าเจอคำอย่างเงี้ยมันคือคำซ้อนจำไว้นะแบบนี้คือคำซ้อนอ่ะสำหรับครูวิชาภาษาไทยอย่างที่บอกว่าสอนแบบง่ายๆรวดเร็วไม่เสียไม่เสียเน็ตมาก
ดิจิตอล
นะคะใครบอกดีมากอ่ะ
ไม่ครับ
การบ้านวันนี้นะคะให้นักเรียนค้นหาคำซ้อนสี่จังหวะก็คือต้องมีสี่พยางค์จะแบบมีคำซ้ำกันหรือจะมีคำที่สัมผัสกันระหว่างคำที่สองกับคำที่สามก็ได้นะคะแบบไหนก็ได้ให้หาคำซ้อนสี่จังหวะที่ไม่ซ้ำกับตัวอย่างที่ครูกำหนดให้ไปจำนวนสิบคำตอนนี้นักเรียนมีเวลาว่างนักเรียนไป search หาก่อนเลยหามันไม่ยากอยู่แล้วใช่ไหม
ขอแบบ ครับคำซ้อนสี่จังหวะคือแบบไหนครับซ้อนแบบซ้ำกันอ่ะ แบบพร้อมเพรียงพร้อมนั่นเหรอครับ
<laughs> อ่ะ
เข้ามาเรางงเลยออกอยู่ก็ได้แหละ
ก็นี่ไงแบบนี้ก็ได้ จะแบบรุ่นพี่รุ่นน้องก็ได้พลอยฟ้าพลอยฝนก็ได้หรือจะแบบกรวดหินดินทรายเสือสิงห์กระทิงแรดก็ได้นั่นแหละครูจะบอกนักเรียนนักเรียนเชื่อเลยว่าถ้านักเรียนเข้าไปใน Google แล้วนักเรียนเขียนว่าคำซ้อนสี่จังหวะ
เต็มเลย
เต็มเลยใช่นักเรียนเลือกคำที่มันไม่ซ้ำกับที่ครูยกตัวอย่าง แล้วก็เขียน
อ๋อ
เขียนลงในไหนเขียนลงในแบบฟอร์ม ในเว็บไซต์เนาะเพราะว่าพอส่งมาแล้วมันจะมีหลักฐานว่านักเรียนส่งมาถ้านักเรียนเขียนในกระดาษแล้วถ่ายรูปส่งครูอะบางที บางคนส่งมาไลน์ส่วนตัวไลน์อะไรมันหายากไงสู้รวบรวมไว้ที่เดียวแล้วมีหลักฐานว่านักเรียนส่งแล้ว ได้ไหมคะ
ไอ้ไอ้ส่งในกลุ่มเหรอ
ใช่ค่ะ
ฮะ ไม่ได้ส่งในกลุ่มให้ส่งในฟอร์มในแบบฟอร์ม
ในในเว็บที่ครูให้ทำงานใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ในเว็บอะเดี๋ยวครูจะส่ง ลิงก์ให้อีกรอบหนึ่งโอเคไหม เพราะว่าเดี๋ยวครูจะเอาวิดีโอวิดีโออันนี้ลงไปด้วยนะคะโอเคถ้าอย่างนั้นวันนี้นะคะ
เขาไม่เลยเปิดเลย ผมไม่อยากเนี่ย ผมไม่อยากเรียนอะไรแล้วเน็ตเน็ตไม่ดี
ก็ อ่ะครูก็ สอนจบเพียงเท่านี้เนาะวิชาภาษาไทยม สองนะคะให้นักเรียนไปทำงานส่งเนาะเวลาที่เหลือ รีบส่งวันนี้จะได้ไม่ลืมนะคะอ่ะ
กูลองส่งลิงก์มาใหม่ได้ไหมครับ
ฮะ
กูลองส่งลิงก์มาใหม่ได้ไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวส่งให้ใหม่โอเคนะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ